สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุปูสุคนครับผมเหมือนเดิมเช่นเคยครับช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ ช่องผู้สื่อข่าวอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ พาพี่พาน้องมาอัปเดตห้องพักแดนเซอร์ครับ งานต่อเติม ไปฮอดไซแล้ว สวัสดีครับพ่อมาดสวัสดีครับ โอ้เพิ่นเมื่อบ้านมาไปล่ะว่า
มาแล้ว
มาแล้วเตี่ย
มาแล้ว
ที่ไสล่ะ
ว่าสิลอยขึ้นเดิน
สวัสดีครับพ่อลุงโอ้ยคือว่าสิมาแต่เมื่อวาน
เอากระมาตะวานนี่แหละครับ
เอาคือบ่เห็นแรงๆเตี่ย
เอามาเที่ยง
เที่ยงเตี่ย
แม่น
ผมเขามาผมมาเห็นเลย
เอ้ยว่ากับว่าสา
บ่ท่วมเนาะ
ไอ้พออยู่นั่น
โอ้
ถามหาอาจารย์โอคือบ่เข้ามาว่ะ
มาแต่เช้ามาเวลานี้ล่ะ
เอ้ยก็เรียนน่ะเนาะ
มือว่านมาเช้าก็นี่
เช้าก็นี่หน่อยนึง เพราะว่าเมื่อวานน่ะ
ออกไปว่าปิดประตู ก็เลย จะใช่มาเข้ามา
อ๋อ
นี่เปิดแต่มันปิดประตูไว้เสร็จ บ่ได้
เพราะว่าเมื่อวานผมมาแล้ว ผมออกมานี่ก่อน แต่ว่ามื้อนี้ผมมาผมไปโดมก่อนนะ
บ่
นะครับ
ได้เฮ็ดอยู่บ่
ไปอยู่คือเมื่อเช้า
ได้วะ
กัดแน่อยู่ ไปกับแม่บ้านสองคนบ่ได้เข้าทางในอยู่แต่ทางนอกย่างแต่รอบนอกคือ
โอ้เรานอกพอแล้ว ต้องไปดอก
ครับ
เราคุยกันก็
แต่ว่าคันพี่สาวผมไปเมื่อวานน่ะไปช่วงบ่ายเด้แต่เห็ดปวกหลายๆว่าซั่นมันเกิดมันบานออกช่วงบ่ายเด้ช่วงเช้ามันบ่ทันได้ขึ้นแหม
มื้อนี้
ช่วงบ่ายช่วงเที่ยงแหม
มื้อนี้เฮา
ไปบ่ไปตอนบ่าย
แม่นคือตอนเช้านี่สิสาบปูนข้างนอกให้มันแล้วเซ็ตข้างนอก
พี่สาวผมไป4โมงแลงเมื่อวาน
นะ
ได้หลายว่าซั่น
เห็ดปวก
แม่น
ปวกแง่เฮานี่
แม่นแล้ว
มันเอาเด้มันก็ดอกใหญ่เนาะ
ก้อยเนาะ
โอ้ย
เนาะพ่อเนี่ยมันคักก้อย
ก้อยก็แซ่บว่ะ
เห็ดปวก
เป็นกินก็แซ่บ
เอ อพุ่นน่ะจนบาน
เนี่ย
ทึกก้อยทึกสุก
เราส่งมาให้เบิ่งเห็นแล้วนั่งเฮ็ดหยังอยู่บ้านก็เลยขับรถไกลเอาไปเฮ็ดหยังซั่นดอกล้างเห็ดไปเก็บเห็ดตรงหัวตะมาว่าซั่นโอ้ย
ไปแท้แล้วมื้อนี้สาปูนหั่นแล้วข้างหลัง
โทรหาผมตัว
เดี๋ยว
ผมก็อยู่บ้านนั่นแหละ
บ่ได้ไปไส
แต่บ่อยู่บ้านก็อยู่โดมนี่แหละสองหม่อง <laughs> คันบ่อยู่บ้านก็อยู่โดมมีสองหม่อง
เดี๋ยว
ครับ
คือว่าสิทุบกะ
ทุบเพิ่นไหนแล้วเฮาที่หม่องเขาแหมแต่เอาทุบ
ไหนห้องน้ำเด้อ
ห้องน้ำ
อ๋อ
ทุบไว้ทุบไว้ดิ
เอาพี่พาน้องไปเบิ่ง
อาจารย์โอนว่า
ครับ
เรื่องที่ว่า
สองฝั่งฉาบแล้วไป ไปฮอดได้แล้ว
ไฟทองแล้วมื้อนี้
โอ้วันนี้ฉาบไฟเอ้ยเมื่อวานฉาบไฟในเตะ อ๋อ ว้าแน่นอน ฉาบเรียบร้อยทั้งบนก็ก่อเรียบร้อยฉาบเรียบร้อยแล้ว
ทุกคนได้แล้ว ลบไพ่วันนี้
อันนี้ก็สิฉาบทั้งนอกไปเลย สองคนน่าจะ ข้าวเดียวก็แล้วครับสองคน
ว่าจะคุยดอกไป เอาขากันมาแล้ว ติดอีกติดอีกติดสายเลย ผู้ใดเขา
นี่เด้อสำหรับพี่น้องผู้ FC ผู้บ่ทันได้ผู้มาเบิ่งใหม่ว่า มันทึบมันนั่นนี่เด้อด้านหลังครับสิเจาะหน้าต่างเพิ่มอยู่สิใส่หน้าต่างเพิ่มอยู่ครับ ว่ามันเอามันนั่นนี่เป็น ไอ้พอสร้างมันสิเจาะหน้าต่างเพิ่มอยู่เนาะครับเนาะ แต่มันก็เอาอีหลีแหละตอนนี้ <laughs> เอาหลังคามันต่ำแน่จังหน่อยเราก็ต้องเจาะหน้าต่างเพิ่มครับ เฮ็ดหน้าต่างเพิ่มใส่มุ้งลวด กันยุงจังหน่อย ครับ สำหรับคอมเมนต์ที่ว่าถามว่าห้องน้ำเฮ็ดห้องน้ำเพิ่มบ่เฮ็ดเด้อครับอันนี้เป็นห้องน้ำเก่าเด้อพี่น้องห้องน้ำเก่าคือคงไว้เพราะ พ่อช่างนี่จงไว้ท่าเข้านำ <laughs> ท่าเจ้าของเข้านำหาฉุกเฉินนั่นนี่ก็เลยบ่ทันได้ม้างออก ต่อไปสิม้างออกพี่น้องเป็นห้องนอนหม้องนี้เป็นห้องนอนหมด ห้องน้ำมันนี่เป็นห้องน้ำเก่าของไอ้บ้านหลังเก่าที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับอาคารโครงสร้างเก่า ห้องน้ำจะไปเฮ็ดทางนอกพี่ครับบัดนี้ เย้ห้องน้ำจะไปอยู่ทางนอก ด้านหลังครับ เด้อผมตอบให้พี่น้องทุกคอมเมนต์เด้อ ผู้ใดคอมเมนต์มา เดี๋ยว เรื่องขาเตียงพม่าเราสิมาตอบคอมเมนต์ดอก <laughs> เดี๋ยวให้แล้วงานหลักกันอันนั้นมันงานรอง แม่นบ่
อันงานเสริม
งานเสริมซื่อๆเฮ็ดเสริมให้ลูกๆพอได้นั่งกินข้าวซื่อๆดอก
งานนั้นอันนั้นงานเฮ็ดแล้วยามใดก็ได้เด้
แม
ยามเฮ็ดบ่ได้ตังค์นะ
่น อันนั้นเราเฉพาะเราเฮ็ดเสริมให้ซื่อๆเด้นั่น ใส่วัสดุเหลือจากการรื้อถอนออกจากโครงสร้างเก่าไหม
ดีกว่าไปขายเศษเหล็ก
แม่นดีกว่าเอาไปขายเฉพาะเราเฮ็ดเสริมให้ซื่อๆบ่แม่นงานหลักดอกอันนั้นน่ะเพิ่นเฮ็ดให้ลูกให้เต้าไว้แต่นั่งกินข้าวซื่อๆ
แต่มันผู้รับเหมาผู้อื่นเขาเก็บไปขายหมดแล้ว
แม่นครับ บ่เหลือน่าสิเสียแต่มื้อแรกพุ่นล่ะ
มันสิเสียแต่มือมากลงผู้เดียว
<laughs> นั่นแหละก็เลยนี่แหละมาบอกพี่น้องบ่ต้องซีเรียสครับไอ้นั่นครับอันนั้นเฮ็ดเสริมให้ซื่อๆเดี๋ยวสิแก้ไขให้ดอกอันไหนมันบ่ดีเนาะพ่อเนาะ
แก้ได้หมด
ไปแจ้ไปแจ้มัน
ไปแท้เห็นบ่
ตอนบ่าย ฉาบปูนแล้วพอดี
ฉาบปูนแล้วพอดี
แม่น
เพราะว่า
ผมก็สิเฮ็ดกิจกรรมครับลูกๆน่าสิแล้วประมาณบ่ายโมง พอดีบ่
พอดีเหรอ
แม่นพอดีครับพอดี
กินข้าวแล้วก็พอกันเก็บงานเก็บหยังจังโทรหาผม
เก็บงาน
เอาสิ เขาสิไปเรียนบ้านผม ผมสิ กลับออกมาส่งแล้วผมสิเข้ามาหา ช่วงบ่าย
ลูกซุ่มลูก
แม่น
ลูกไปสิ
หมายถึงว่าแม่นมาส่งเขาส่งเขาเข้าซ้อม
โอ้
เสร็จผมก็สิเลยมาหาแต่ถ่ายอยู่นี่ก็ได้
เอาตามนั้นตามนั้น
ครับครับ จะได้ส่งเขามาอยู่นัดเขาไว้11 โมง
โอ้
ก็สิประมาณ2 ชั่วโมงก็สิฮอดบ่ายโมงนี่แหละเพราะเขามีซ้อมบ่าย 3ครับ
ตามนั้น
ได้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 
โอเค
แต่ว่า พ่อทุบเลย ทุบเลย ห้ามไป ห้ามไปถ่ายรูปห้ามไปคอมเมนต์ ครับ
บ่เพิ่น
ตัวอยู่ตายเลย
พี่น้อง FC เพิ่นว่าห้องน้ำอยู่ทางในมันมีห้องเดียวมันสิพอกันเข้าบ่ก็เลยว่าห้องน้ำอันนี้สิทุบออกอยู่ซั่นดอกเพิ่นสิสร้างห้องน้ำเพิ่มเติมทางนอกอยู่
บ่แล้วตั้งนอกเขาผ่าแสลมกันให้
เอาซะแล้วกันเลยติ
แม่น เสียจากห้องกันให้เลยครับไปบังอาบน้ำมาแสลมกันเอา
ว่าสิเฮ็ดรุ่นใหม่เลยพี่น้อง
เพิ่นไว้ในไหน
โยกย้ายได้บ่ว่า
บ่ นั่งคุยกันเฉยคือฝรั่งน่ะ
โอ้ยตะข้อ
ตะข้อคุยกันเฉย โอ้ยถ่ายบ่ออกเด้อพี่น้องเอ้ย คือฝรั่งเขาเด้
ฝรั่งก็บ่ได้สนเด้ฝรั่ง
เขาไปนั่งปั๊บหลุดโอ้ คุยกันเฉยโอ้ย บ่ออกหรอกวะ แบบนั้น
เขากันอาจารย์เหรอวะ
อ๋อเอาเลยครับเอาเลยจักหน่อยผมก็นั่นแหละทุบเพชรนั่นแหละถ่ายอยู่บ้านแล้ว <laughs> จักหน่อยก็จะเข้าไปแล้ว
ก้อยกับซุปก็แซ่บอยู่ดอกว่า
อันนี้บอกคือประตูกับประตูใหม่แล้วฝนสิสาด ไปซื้อเหล็กมาเลย ให้เหมาเลย บ่หลายดอก
เฮ็ดชายคาอีกกันวะ
เอา 60,000 นู่น เหมาเลย บ่เหมาหลาย
<laughs> คุยกันเอาตัวเรื่องภายในครอบครัวคุยกันเอา
สำหรับลูกๆบ่หลาย
กันเอง
กันเองบ่ให้ติ เออให้ติ ติทุกกิริยาบถ ติได้ แต่ว่า 60,000 เดี๋ยว
ส่งก็สิบ่ส่งมาฮอดซ้ำกันกับตัวนี้ว่าเนี่ยมันจะเป็น
ก็สิเอา
แนวตัวนี้
ก็สิเอาแนวตัวนี้
ถ้าให้มันงาม ถ้าให้มันงามก็แนวเดียวกัน
แม่น
แนวเดียวกันเลย
คือสิถอดตัวนี้ออกเลย รื้อออกหมดเลย เนี่ย
สาม มีเสา
สองเสานี่เอาออก ตัวนั้นเอาเฮ็ดมา เตียดมา ปาดลงมา เฮ็ดแบบมีเสาเดียวก็ขึ้นเลย
จึงโล่ง
มันย่านเข้ามาเลี้ยวก็บ่ได้ย่านมันถืกเสา แบบสบายๆ เลย ขึ้น
เป็นไอเดียแนวสิเฮ็ดพัฒนาต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ เอา
ประตูก็บ่เสียหาย
มันจังทนเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับผม ถ่ายอาณาจักรสาวน้อย ทุกซอกทุกมุมให้พี่ให้น้องได้รับชมครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ได้ด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้แน่ พอได้มีกำลังใจในการทำงานพัฒนาต่อไปให้พี่ให้น้องได้รับชมครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ